ว้าวได้มาแล้วครับพี่น้องเบิ้งเอามาโชว์มาโชว์ดูตัวใหญ่ไปไหนนี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งใกล้ๆดู โอ้ โห
ต้องทำแต่หน้าอยู่ด้วย
ตัวใหญ่เริ่มเลย โอ้โห
อุ้ยเกือบใหม่ ไม่รู้
ปลาแรดนะครับตัวใหญ่มาก ครับผมเบิ่งมาอันนี้มือยิงกับทั้งสองโอ้ไป โห
โอเค
โอ้ย
นี่ไงยูทูบเบอร์นี่ไงยูทูบเบอร์
หัวยันเลยนี่ กูนักวันนี้
โว้
มันบ่แม่นตัวน้อยนี่นี่ตัวบักใหญ่
เอาอยู่บ่อีแม่ เป็นอยู่นี้เลยเนี่ยอุ้ยผัก แม่ยกขึ้นดูว่าสั่น
ยกโชว์หน่อยสิ โอ้โห ยกหาง
นี่ เปิด
จืบจับ
นี่
โอเคเป้า ไงครับไงครับยาว
ใหญ่กว่าคนนี่เนาะ
ค่อยเอา ว่างบาน
หักเลย ตัวนี้ก็ตัวไหนเป็นไงตัวนี้มันไงกว่า
ตัวนี้ใหญ่กว่า
เออ
เอามาเลี้ยงกันอีกโอ้ยสองตัวเอาเลี้ยงกันเลย เอา คุณนะ
ตัวนี้ใหญ่กว่ามานี่
โอ้ยว่าแม่นสิเอาบุญเฮือนได้นี่ กินปลาใหญ่ปานนี้
แม่นบ่ตัวนี้ใหญ่กว่า
ตัวนี้
ตัวนี้น้อยกว่าเนาะ
แหกก็ปั่นแหกข้อโหด แม่ก็ปั่นแม่นี่ เยี่ยม
ปาดจิล่ะปาดจิล่ะ มา เอาเนื้อมันออกก่อนมาได้บ่นี่
เอาแล้วแต่ว่า
แหกกับนัดแหกคือจังซี่
ปลายมีดที่แม่ปลาย
แม่รักกับขั้วยางเนาะ
ไปแขกแขกแขกนี่สินะ ไปมีด สมอง ตัดบอก เอ้ยเยี่ยมนั่นแหละ เนื้อคัก เนื้อสุดยอดเลยนั่นแหละ
นี่คือขั้นตอนการ
แม่เอาไปแม่เอาไปไปมีดแคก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 นะ
เอา เนื้อ มันออกก่อนนะครับพี่น้อง
เอ้ยเยี่ยมนั่นแหละ แมน
ปลาแรดนี่เฮ็ดกินได้หลายอย่าง เฮ็ดปลาจุ่มก็สุดยอดเนื้อมันสีเหลืองเอ็มเต็ม คุณนะ ผมเคยกินมา โตละ11 โลเคยกินมาแล้วต้นปลาแรดโอ้คักอีหลี ลาบสดกะแซ่บ เอาหนังมันออก
งอมไก่อยู่ มันไก่ โอ้คัก
อืม
แน่นอนแน่นอน
โอ้โหเนี่ย
เงินได้เห็ดแน่นอนของเรา
แน่นอนเลยเพราะว่าสองพี่น้องนี่เขาเจ้าเคยลงทะเลมาก่อนนะ
วาย
ห้วยเขาเชือดปลาตัวละ30 กว่าโลจะบ่ฮู้ที่
เออแม่น
รุ่นน้อยรุ่นน้อยเนี่ย30 โลรุ่นใหญ่เนี่ยตัวละ50 โลปลาบึกใหญ่นั่นน่ะ
เชือกมันค้นพุ่นละ
อ้าวห้วย
วายเชื่อคนแล้ววะ
เยี่ย
ลองเบิ้ง
พุทราย่องนี่ขึ้นเนาะ
หอมสุดเนาะ แต่
เออ
ปลายมีดปลายมีดแจ๊กแจ๊กแจ๊ก
จังไงบ่ไงได้จับสองคน
แล้วว่าคือมีดถือกันเด้อ
ไปแอร์ละแน่มีแต่เลือดปลาบ่มี
วาย
ปลาแรดเลือดบ่ค่อยหลายปานใดเนาะ การชำระปลาแรดครับพี่น้อง
แล้วไม่ใส่ลูก โอ้ ปลาตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย
เฮ้ยอย่าจับดิ
ใจมันข้าวลูกข้าว
อยากกินน้ำ
เจ้าของดันกันเนี่ย ยังไม่เรือพาเรือนี่เนาะ เฮ้ยมันของตา เอาเล่นยังไม่จอดด้วย แบบ เอาเดิน หนังมันหนาหนังมันเหนียวแต่
เติบนึง
หนังมันเหนียวแต่หนัง อีโต้ซับแล้ว
อืม